เงียบๆเลยนะจ้า
กระดาษเขียนบ่ กระดาษเขียน
ครับ
นี่เรียกคนเขียนทั้งที
น้องแต้วสั้นละครับน้องแต้วสั้น
ปากกาใหญ่ๆ เดี๋ยวขอปากกาใหญ่ก่อน ใส่มีปากกาใหญ่บ่
ประกาศดินสออยู่เพิ่น
เอาเนาะค่ะมื้อนี้แต้วก็กราบขอบคุณสายบุญทั้งหลายเนาะค่ะที่เพิ่นได้มาร่วมเอาบุญนำแต้วมื้อนี้เนาะค่ะ พอดีแต้วก็ได้บนบาน ปู่นี่ไว้เนาะค่ะว่าคันเลขแต้วเข้าเนาะค่ะแต้วก็สิมาสร้างน้ำทำบุญให้ เลขของแต้วเนาะค่ะงวดว่าหันเนาะแต้วก็ปล่อยไป305เนาะค่ะ305ก็ถือว่างวดนี้ก็เป็นงวดที่6เนาะค่ะงวดที่6ของแต้วเนาะค่ะ ที่แต้วจะปล่อย ตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะก็มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดแต่แต้วก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ล่ะค่ะว่า ให้ขอเปิดทางให้อีกแน่ แต้วขอเพิ่นจัก3งวดก็ยังดีให้สายบุญอยู่นี่เนาะค่ะ แต้วก็ขอให้สายบุญอยู่นี่ของเพิ่นที่มาร่วมเอาบุญมื้อนี้แต้วก็ขอให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินกันทุกคนเนาะค่ะเพิ่นสิได้เบิดหนี้กันสมกับเพิ่นมารอคอย ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ถ้าเพิ่นได้รับรู้หรือว่าเพิ่นมีจริง แต้วก็ขอให้ตัวเลขที่แต้วปล่อยไปมื้อนี้3ตัวกับ2ตัวขอให้แตกขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เนาะค่ะ
สาธุ
ให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินกันสมกับเพิ่นที่มาได้สร้างน้ำทำบุญณวัดตรงนี้เนาะค่ะณสถานที่วัดแห่งนี้หรือว่าเป็นเรือโบราณเนาะค่ะที่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะเพิ่นก็อยากขึ้นแม่นบ่ล่ะ หรือว่าค่ะเพิ่นอยากขึ้นแต้วก็ขอให้เลขของแต้วนี่แตก3ตัว2ตัวเที่ยนึงเนาะค่ะสิได้มาสร้างน้ำทำบุญนำกันอีกรอบค่ะ
เงียบเงียบ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะค่ะถือว่าเป็นแนวทางเด้อ เพราะว่าเลขของแต้วนี่ก็เข้างวดที่6แล้วเนาะค่ะนี่ถือว่าเป็นงวดที่6เนาะ ก็มีที่ว่า FC แม่ๆสายบุญที่ว่าเพิ่นมารอเลขของแต้วเนาะค่ะแต่บ่เฮ็ดให้หมู่เพิ่นผิดหวัง ถือว่าเลข แต้วว่าหันเนาะค่ะก็สิมีหลายคนเพิ่นจับใส่ก็ถือ3ตัวเนาะค่ะ มื้อแรกของวันที่17แต้วปล่อยไป305เนาะค่ะแล้วก็25แล้วก็05เนาะค่ะ บัดทีนี้พ่อมาโค้งสุดท้ายแต้วมาหม่องนี้คล้ายๆคือจั่งเพิ่นไปเข้าฝันให้แต้วเดินทางมา แต้วก็เลยได้เดินทางมาหาเพิ่น พอแต้วเดินทางมาแล้วแต้วก็เลยได้มาขอพรเพิ่น มาขอพรเพิ่นให้สายบุญหรือว่า ผู้เพิ่นกำลัง มีความทุกข์นั่นล่ะผู้เพิ่นบ่มีกินมีอยากเนาะ แต้วก็เลยมาบนบานกับเพิ่นไว้ บัดทีนี้ ผู้เพิ่นที่มีบุญนำผู้เพิ่นที่มีโชคมีลาภนำเพิ่นก็จับใส่เอาเนาะกับเลขแต้วก็บ่หลายโตเนาะค่ะงวดว่าหั่นแต้วปล่อยไป305เนาะค่ะบัดทีนี้ก็มีอัน FC เพิ่นเนาะค่ะหลายท่านที่เพิ่นถือเลข3โตเนาะค่ะ เพราะว่าเลขว่าหันแต้วปล่อยไป305น้อยเนาะ305แล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
305
แม่น
โค้งสุดท้ายแต้วเน้นๆไปก็คือ 03ตัวเน้นค่ะ03แล้วก็วงกลมก็คือตัวเดียว
ตัวเน้น
มันก็มี FC เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็จับใส่เพิ่นว่าเอ้าน้องแต้วคือบ่เอา05เนาะเพราะว่าโค้งสุดท้ายเฮาบ่มีเลข05เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยจับใส่ว่าเอ้าน้องแต้วคือมาปล่อยว่า03จังซี่นะเพิ่นก็เลยจับใส่ไป503เนาะค่ะเพิ่นก็เลยถือ3ตัวตรงค่ะ
ครับ
แต่สำหรับงวดนี้เนาะค่ะแต้วก็สิให้เป็นแค่แนวทางถือบ่ผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะก็ถือว่าแต้วได้มาแก้บนให้เพิ่นเนาะค่ะหรือว่า อาจจะมี FC เพิ่นอยู่นี่หรือว่าสายบุญอยู่นี่เพิ่นจะ ถือเลขหรือว่าถือรางวัลที่1ก็ได้เฮาก็บ่ฮู้บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ ตัวเลขสิแต้วสิปล่อยไปมื้อนี้ก็แต้วก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อแล้วก็นำไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะแล้วก็เบิ่งลอกเบิ่งโค้งสุดท้ายว่าแต้วสิปล่อยว่าแต้วสิเน้นตัวใดเนาะค่ะ
อ๋อรุ่นรุ่นรุ่น
ลุ้นลุ้นลุ้นนาทีระทึกใจ
รุ่นนะครับรุ่นนาทีระทึกใจ
นาทีระทึกใจนาทีระทึกใจ
นาทีระทึกใจใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ
นาทีระทึกใจมาแล้วครับผม
แม่นมันฮ้อน
สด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 นาทีระทึกใจมาแล้ว
นาทีระทึกใจใกล้จะมาถึงแล้ ว นาทีระทึกใจจะถึงแล้วนะครับ
จ้าบ่เป็นหยัง
เอา
ขออนุญาตเด้อค่ะเพราะมันฮ้อนแฮงเป็นแม่ม่านเพราะมันฮ้อน
ฮ้อน ครับ
เลขที่แต้วจะปล่อยไปเนาะค่ะงวดนี้ก็
อ้าว คือ
คือ เลขที่ออก
นะครับ
บ่ไปกองสลากกลับมาแล้วบ่
ไปกองสลากบ่ทันได้ไปอยู่ว่าสิไปวันที่ ไอ้เท่าไหร่ก็ไอ้
ใกล้ๆมือ
ใกล้ๆมื้อละ14 15แล้วจังสิไป
อ๋อครับ
เลขของแต้ว3ตัวเนาะค่ะแต้วสิปล่อย3ตัวเนาะค่ะ
ครับ
สามตัว พิมพ์ เตรียมจดนะครับ
<laughs> เตรียมเขียน
เตรียมตัวนะคะ ฟังดีๆนะคะ
เลขออกวันไหน
จะออกแล้วค่ะ จะออกแล้วค่ะเตรียมตัวเด้อข้างหลังข้างหน้าข้างหลังค่ะเด้อ
เรื่องวันไหนวันจันทร์เหรอ วันจันทร์เหรอ วันอังคาร
บ่ค่ะก็เพราะแบบว่าเห็นหนูก็ได้ไล่พร้อมเนาะเพราะว่าหนูสิได้ไล่วันถึง
เบอร์ปฏิทินนี่กันแล้วแต่โทรศัพท์
วันพุธเนาะเอ้ยวันพฤหัส
วันที่16มันตรงกับวันหยัง วันอังคาร
วันที่16ตรงกับวันอังคารอ๋อครับ วันที่16ตรงกับวันอะไรพิมพ์บอกหน่อยครับ
จ้ะเอ้าบ่เป็นหยังดอก เอาจดเอาเด้อค่ะ
เตรียมปากกาเด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์บอกกันนะครับ
เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เดี๋ยวว่าพี่กับยาวากันเด้อ เลข3ตัว
ครับ
แต่เด็กจะออกแล้ว
594
594เอาพิมพ์594ตามด้วยสาธุนะครับ594ตามด้วยสาธุนะครับคุณผู้ชม ไลฟ์สดอยู่ทางช่องคนสุรินทร์ทีวีนะครับ594ตามด้วยสาธุสาธุ
94นะครับ
594
สองตัวเด้น้องแต้ว
เลข2ตัวเนาะค่ะ
594
สองตัว
เลข2ตัวมันนี่ก็สิมี2หางเฮ็ดคือเก่าเฮา
สองหางเหมือนเดิมเหมือนเดิม
สองหาง
สองหางคือเก่าเด้อ
สองหางคือมี ข้างล่างแต่มาเลข93
93 93 สองตัว93นะครับ594แล้วก็93พิมพ์ให้ด้วยนะครับ
อีกหนึ่งตัวคือ53
อีกหนึ่งตัวคือ53 93 53
น้อง
เขียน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 
594 93 53
กระดาษใหญ่ๆเขียนด้วยนะครับคุณผู้ชม กระดาษใหญ่ๆเขียนด้วย594 93 53นะครับ594
อย่าไปตัวกันเด้ออย่าไปตัวกันเด้อ
954 93
594
594 594 53 93ค่ะ
ครับผม สาธุสาธุพิมพ์ด้วยกันจำ594 93 53เด้อพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย
ขอกระดาษให้น้องแต้ว
พิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย
ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
เสี่ยงเด้อพี่น้องเลย
ถึงบ่เพียงกับยาวากันเนาะค่ะแต้วกับบ่ฮู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ ก็ถือว่าแต้วได้มาแก้บน จ้าขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อจ้า
594
ผู้ใดสิสร้างน้ำทำบุญเนาะค่ะต่อยอดก็เชิญได้เนาะค่ะผู้ละเล็กผู้ละน้อยตามกำลังศรัทธาเฮาเด้อ ก็ถือว่าต่อเอา บุญเนาะค่ะต่อยอดเฮา
บุญต่อบุญนะครับบุญต่อบุญเลย
หูบ่ดีบ่อีแม่594เด้อแม่เด้อ เอาไปรวยซะ
สาธุให้เอาไปรวยเอาไปรวย เพิ่นบอกว่าทั้งคุณบ่ได้ยินเอาบอกเพิ่นสองโตอีกแน่
ฮะ
สองโต
594 สองตัว สองตัวก็คือ93แล้วก็53
2 ตัว 93 594ค่ะได้ยินไหมเอ่ย594ค่ะ
93นำ
93 2ตัวค่ะ2ตัว93
53นำ53นำ
53
เออ
59 53
โอเค
โชว์แล้วนะครับ
โชว์แล้วเขียนเอาเด้อ โชว์ขึ้นน้องแต้ว
เนี่ยจะจ่อเขาไปจ่อหลายซูมเอา ครับ
แมนเบิ้ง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 ในช่องผม
594 594 5393นะครับ
594
594 594 5393เดี๋ยวรอน้องแต้วนะครับฟันธงโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเด้อนะครับเดี๋ยวรอฟันธงโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง แนวทางน้องแต้วนะครับ
ต่อบุญเลย
หูบ่ดีบ่อีแม่594เด้อแม่เด้อ เอาไปรวยซะ
สาธุให้เอาไปรวยเอาไป